ดูก่อนว่าผมต้องทำอะไร เอ่ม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 เออเออเดดเดดเดอ่ะ มี writing สอง task ที่ต้องทำแน่นอน แล้วก็มีแค่ writing สอง task โอเค มา เราจะมาทำ writing กันนะครับ ซึ่งถ้าผมทำ writing ผมจะไม่ทำบนนี้ มีคนบอกว่าติดจุฬาแน่ ผมเฉลยเลยแล้วกัน ผมอยากไปเรียนที่จีนครับ ฟูตัน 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 มันพูดว่าฟูตันใช่ไหม ฟูตัน How to pronounce หรือว่าฟูตัน หรือฝูตัน ฝูตันฟูมันอันนั้น How to pronounce Fudan University.
Wow, it's the campus is huge. Wow, it's so green.
Mommy 很多非常
一个印象是我走到复旦，大家都知道复旦。
ฟูตันพูดถูกแล้ว พูดถูกแล้ว โอเค แต่ว่าเราต้องมาทำ task writing นะคะทุกคน <coughs> ปรับกล้องมา มันต้องทำตรงไหน จำไม่ได้แล้ว ต้องเข้าไปอันนี้ แล้วก็ต้องเข้าไปในนี้ <coughs> Writing task อันแรกนะครับ เราก็ต้องมาเขียนเกี่ยวกับ pie graphs. So that's what we're gonna do, okay? We are going to write about pie graphs. วันนี้วันที่อะไรครับทุกคน วันนี้วันที่9โอเค 9/7/2025 Writing task 1 โอเค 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 ทุกคนบอกว่าไม่อยากดูแล้ว <laughs> มีคนบอกว่าเอาไหนบอกว่าจะไปตอน4 ทุ่ม คือเอาจริงอะผมก็จะไปอยู่แล้ว แต่ทุกคนบอกว่าเขาอยากดูผมทำงานมากกว่า คือที่ผมจะไปคือผมจะไปติวสอบ แต่ว่าคราวนี้ผมบอกเขาบอกว่าเขาจะดูผมติวสอบ So yeah อ่ะ เราจะมาดูกราฟกันก่อน ดูก่อนนะ <clears throat> The pie chart shows the destination of export goods in three countries in 2005.
Okay. What is going on? Chart destination of, oh, destination. Huh? อ่าฮะก็คือเมืองนี้ export ไปตรงนั้นแล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์ โอเค I guess I get it. Let's <laughs> do something. We're gonna do something with it, okay? <coughs> ทำไงดี I คิดว่า I ต้องทำความเข้าใจกับกราฟก่อน ทำความเข้าใจกับกราฟ มา ก็คืออันนี้ export ไปตรงนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ในปี 2005 Summarize and select and reporting the main features and make comparisons where relevant. <coughs> ก็อาจจะเทียบยังไงดีอะปีเหมือนกันที่ไม่เหมือนกัน เทียบอินเดียกับญี่ปุ่น เพราะว่าอันนี้มันจริงมัน export ไป US เยอะ ก็มัน outlier สองอันนี้เทียบได้อันนั้นเทียบไม่ได้หรอแป๊บนึงนะมันต้องเขียนยังไงอะ <laughs> มันต้องเขียนยังไงอะ Oh my god ตายแล้วตายแล้ว <coughs> เนื้อผมลงไลฟ์ดี น่าอายจังทำไม่ได้ <laughs> Oh my god. Oh my god. Oh my god. Where is it? Let's get it to desktop. ทุกคนน่าจะเบื่อแล้วเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าการติวสอบมันน่าเบื่อ ถ้าใครในนี้ชอบติวสอบมาติวให้ผมนะ Oh wait, it doesn't work like that. <laughs> กรุณามาติวให้ผมด้วย ผมว่าผมลงไลฟ์ดีกว่า ผมจะลงแล้ว มา ผมต้องไปตั้งใจติวแล้วทุกคน เนาะตั้งใจติวดีกว่าโอเคครับทุกคน bye bye เจอกันนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกันวันไหนอีกที เอ้ย อีกทีวันไหน วันไหนอีกทีอะไร ไม่รู้จะเจอกันอีกทีวันไหน แต่ว่าก็คงจะเจอกันแหละ เนาะ bye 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 จบ